ใครเกิดปีมะแมชง 100% นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าปู่ย่า อุดรธานีค่ะ วันนี้พี่นกนะคะ ก็เดินทางมาเพื่อแก้ชงค่ะ เกิดปีมะแมชง 100% นะคะสำหรับใครที่เกิดปีมะแมเหมือนกัน แล้วอยู่ในพื้นที่ อุดรธานี สกลนคร หนองคาย หรือจังหวัดใกล้ๆแถวนี้นะคะ แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปแก้ชงที่ไหน ตามมาแก้ชงด้วยกันที่นี่เลยค่ะ
ปีชงมีปีไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปีชงก็จะมีของปีมะแมนะคะ อันนี้ชง 100% ซึ่งเจ้าตัวก็ชง 100% เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปีฉลูนะคะ แสงเนาะ ปีฉลูนะคะ ปีมะโรงนะคะ ปีชงร่วมนะคะ ปีชงร่วมอีกอันนึงก็คือปีจอนะคะ ซึ่งที่ศาลปู่ย่านะคะ อุดรนี่ก็คือ สามารถเข้ามาแก้ชงได้ตั้งแต่วันที่ 24 มกรานะคะ จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ ก็ใครที่มาก็อย่าลืมสวมหน้ากากวัดอุณหภูมิรักษาระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ใครที่มาแก้ปีชงนะคะ ก็ที่นี่เขาจะมีเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นชุดไหว้แก้ชง บูชาชุดละ 199 บาทนะคะ ในชุดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ที่เตรียมไว้ นี่ให้ดูกันไปเลยนะคะ ซึ่ง ของเราจัดมาแล้ว 1 ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ชุดแก้ชงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในชุดแก้ชงเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ อันดับแรกนะคะ เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่บอกไว้ว่า ให้เราเขียนนะคะ นี่ เขียนอันนี้นะคะ เป็นเขียนข้อมูลของเรานะคะ ก็จะมีชื่อเนาะวันเดือนปีเกิดนักษัตรนะคะ เวลาไม่ทราบเขียนคำว่าดีนะคะ ที่อยู่นั่นนู่นนี่นะคะ ให้เรียบร้อย เราเขียนตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีธูปให้นะคะ นี่ สำหรับไหว้เทพเจ้านะคะ 3 จุดนะคะ จุดละ 3 ดอกเนาะ หลังจากที่เราเขียนอันนี้แล้วก็ไปไหว้เทพเจ้านะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ อธิษฐานตามนี้เขาจะมีคำอธิษฐานให้นะคะ พออธิษฐานเสร็จก็เอากระดาษสีแดงเนี่ยหย่อนตู้นะคะ เดี๋ยวจะหย่อนให้ดูนะคะ พอหย่อนตู้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้กระดาษเซตนี้นะคะ ไปปัด รู้สึกจะปัดออกนะ ปัดออก 12 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษเซตนี้ไปเผานะคะ แล้วก็เราจะมีของมงคลนะคะ มีส้มให้2ลูก แล้วก็มีขนมนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้เป็นของมงคลเราก็จะได้กลับบ้านนะคะ แล้วหลังจากนี้ปีนี้เราก็จะไม่ชงแล้วจ้า เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะ จุดธูปก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมนี่ใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาอธิษฐานกันเลยนะคะ
เราจะทำก็ไม่ทันแล้วตอนนี้ก็ทำอยู่เรื่อยๆครับ ยืม
ข้าพเจ้านางสาวรัชนกเงินทองอายุ 42 เกิดวันที่ 20 ตุลาคม 2582 ปีมะแมเวลาดีที่อยู่ 5/5 หมู่ 6 ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดชุมพรปี 7 ขออนุภาพแห่งองค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไถ่สวยและบารมีอันศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองประทานรักษาให้ปราศจากอุปสรรคและสิ่งไม่ดีทั้งปวงประสบแต่ความสุขสิริพิทักษ์มงคลเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนผลบริบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขภละตลอดกาลนานเทอญสาธุ ปักธูปกันค่ะ
เดี๋ยวได้เลยไปดูไปมา
ยังไง ฟ้าฟ้ากล้องไหนเขาไม่โดนกล้องเลย
ครับ ทีละสาม
หมายถึงต้องปักเรียงจากฝั่งนู้นไหมก็ได้
ได้ตรงนี้ก็ได้ มาช่วยอยู่อย่างเงี้ยก็มาหน่อยมาดูหน่อย ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวให้200,000เลย
อันนี้มีอันนี้คือกล่องใส่ชื่อนะคะแก้ชงเนาะปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมปรารถนาเดี๋ยวใส่ สำหรับใครที่แบบว่า เป็นปีชงปีนี้นะคะ อยากแบบเพิ่มความสบายใจให้กับตัวเองนะคะ หาสิ่งดีๆ หามงคลให้กับตัวเองก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะศาลปู่ย่าอุดรธานีนะคะ ใกล้บ้านคุณที่สุดละนะคะ สามารถมาแก้ชงได้นะคะ ที่นี่เขามีเตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะ พอทำแล้วเราก็จะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีในส่วนของประชาชนที่มีแรงศรัทธานะคะ มีทั้งที่มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ แล้วก็มีทั้งที่มาแก้ปีชงนะคะ ก็เข้ามาอย่างหลากหลาย วันนี้วันแรกคนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าวันต่อๆไปเนี่ยคนเข้ามาจะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ฝากด้วยในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมเวลามาแล้วเนี่ยให้เอาแมสมาด้วยนะคะ ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ ผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิใส่แมสกดเจลล้างมือแล้วก็อย่าลืมเช็คอินกันด้วยนะคะ เว็บไทยชนะของเรานะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ ในช่วงเวลาต่างๆเนาะก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะสำหรับนกเองนะคะ ปีนี้ไม่ชงแล้วจ้าแกชงเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ